คุณกนิกาน้องสามขวบค่ะ สื่อสาร เอ่อถามตอบได้นะคะ แต่น้องตอบแบบคำเดียวเล่าเรื่องไม่ได้ทำยังไงดีคะเอ่อน้องเล่าเรื่องไม่ได้ เราต้องมาดูว่าเอ่อน้ำลายยังมีไหลอยู่ไหม การขยับปากและลิ้นน่ะ มีน้ำลายไหลอยู่ไหม น้องเป่าลมได้ดีหรือยัง น้องอ่ะควบคุมลิ้นนะคะ ลิ้นแบบลิ้นเอาเหมือนเอาลิ้นอย่างเงี้ย น้องทำแบบนี้ได้ไหมนะคะ เพราะว่าบางครั้งน่ะอาจจะเกิดที่ส่วนของกล้ามเนื้อปากและลิ้นนะคะ เช่น กล้ามเนื้อปากและลิ้นยังไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมคะ ก็จะมีน้ำลายให้เราไหลให้เราเห็นนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อปากและลิ้นไม่แข็งแรง น้องก็ขยับปากและลิ้นยังไม่คล่องตัวนัก การพูดยังไม่ได้มีเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นนะคะ ยังมีการควบคุมลมในช่องท้องด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องหยาบๆข้างนอกก่อนนะคะ แต่เรื่องละเอียดละเอียดก็คือสมองนะคะ สมองการประมวลผลของสมองยังช้าอยู่ ถ้าเราใช้รูปแบบการสั่ง หยิบอันนี้มา เล่นอันนี้หยิบแบบนี้ทำแบบนี้นะคะ สมองยังประมวลผลช้า เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้คิดเอง การที่จะกระตุ้นให้เด็กพูดได้ต่อเนื่องและยาวมากขึ้นนะคะ หนึ่ง กล้ามเนื้อปากและลิ้นแข็งแรง หรือ สอง ฝึกร้องเพลงนะคะ สาม อ่ะ ใช้ลิ้นร้องเพลง เช่น ลัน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 ลาลันลันลาลันลันลา อันนี้คือฝึกกล้ามเนื้อนะคะ ส่วน ทำให้คล่องแคล่วขึ้นก็คือการฝึกให้เด็กได้คิด น้องจะทานอะไรลูก น้องจะทานกล้วย หรือน้องจะทานส้ม น้องจะอ่านหนังสือเล่มไหนคะ จะอ่าน Baby Shark หรือจะอ่าน หมูสามตัวดี เช่นแบบนี้นะคะ